สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับดวงโชคลาภในเดือนเมษา67 นี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะไพ่ Emperor นี่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าสำหรับคอหวยนะคอเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลอตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าแนะนำให้เล่นอะไรที่เกี่ยวกับเลขที่เกี่ยวกับผู้ชายนะอาจจะเป็นคุณพ่ออาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็น คนที่มีนะ power มีชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่ามีโอกาสได้เงินได้ทองนะเนี่ยได้ไพ่8เหรียญนะครับเขาพูดถึงว่าถ้าคุณจะซื้อล็อตเตอรี่ซื้อกับผู้ชาย นะไพ่6ดาบพูดถึงอะไรเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ซื้อริมน้ำนะ เขาเรียกว่าธาตุน้ำเนี่ยให้โชคกับชาวราศีสิงห์ นะใครบอกอยากทำอาชีพเสริมธุรกิจเสริมเขาบอกว่าทำได้แต่เหนื่อยนะแต่กว่าจะได้เงินได้ทองเนี่ยมันต้องลงแรงนะกว่าจะได้ความสำเร็จเนี่ยต้องเหนื่อยยากมากๆนะครับแนะนำว่าให้ทำคนเดียวนะครับนะทำหลายคนเนี่ยมักจะมีโอกาสถูกโกงเงินนะหรือว่า โดนเอาเปรียบนะครับไม่ work นะดังนั้นเนี่ยทำคนเดียวรวยคนเดียวจบประมาณนั้น